อาหารอินเดียครั้งแรกครับผม กล้องไม่โฟกัสด้วย เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสด้วย เออกล้องไม่โฟกัส ดูไส้ และนี่คือสภาพ คือกล้องโฟกัสอีกแหละไม่เป็นไรกล้องนั่นคือว่ากล้องโรคจิตแล้วตอนนั้น กล้องโรคจิตมาก กินดิ กิน
ข้าวยังไม่หมด
รสชาติมันอาจ
ไม่มีหนัง
รสชาติมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันแต่มันก็อร่อยนะ มัน อธิบายไม่ถูกอ่ะ แต่มันจืดไปหน่อย คนกินหวาน
อยากกิน
อันนี้คืออะไรนะ แกงปะ แกงแกงแกง ลองกินไอ้ตรงแดงๆเนี่ยเหลืองๆสิ
อร่อยที่ไหน
มันชอบเหมือนเดิม ส่วนตัวไส้มันจืดไปหน่อยอะ โรตีชีสอันนี้คือสภาพ
อร่อย
สภาพแบบเออ
ไม่ชอบ
กินไปเรื่อยก็อร่อยนะ พิซซ่ายั่วๆอาหารทั้งหมดในวันนี้โคตรเยอะเลย
นอกกินเร็ว
กินไปจุกๆเลยอะ ถือว่าอร่อย10เต็ม
กินคุ้ม
10เต็ม6เออ ไปละ